สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนเกี่ยวกับวิถีชาวบ้านพี่น้องครับผม ครับวันนี้นะครับทางช่องกะโป๋ Channel นะครับ ที่ พาพี่น้องนะครับมาหูจักกับพืชสมุนไพรอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นต้นอย่างนั้นตามเลยครับที่ว่านี่ ก็คือนี่พี่น้อง เครือ เถาวัลย์เปลือง นะครับ เถาวัลย์เปรียงพี่น้อง <laughs> นะครับ เครือเถาวัลย์เปรียงตะตะกอนหมองนี่นะพี่น้องเด้อเป็นพ่นด่างบักใหญ่หนึ่ง พ่นหน่วยใหญ่แล้วก็มีเถาแก่เถาเก่าเพิ่นอยู่นี่นะครับพอดีเพิ่นเฮ็ดหนทางทับก็เลย เถาเก่าหรือพ่นเก่านั่นก็เลยถือโจกออกถือแมคโครโจกออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ท้ายไก่ถนนแน่อาจสิเสียงดังนะพี่น้องเด้อ นี่ครับเถาวัลย์เปลือง <laughs> เบากระโปออกแต่สระเอือเถาวัลย์เปรียงพี่น้องนี่มีลักษณะใบแบบนี้นะครับหน้าใบมันมันทั้งที่ เขี้ยวว่าท่านใหญ่บันไดพี่น้อง ลักษณะเขี้ยของเถาวัลย์เปรียงนะครับที่เป็นไล่ นี่พี่น้อง ปกติแล้วเถาวัลย์เปรียงนี่เขี้ยใหญ่เลยพี่น้อง เป็นไม้เถาขนาด ขนาดกลางถึงใหญ่ นะครับ พันเลื่อยกับต้นไม้อื่นขึ้นไปในที่สูงนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นไม่ใหญ่กันเลย <laughs> นะครับ นะครับเถาวัลย์เปรียงเป็นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่ นะครับ พันเลื่อยกับต้นไม้อื่นขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับเป็นมีลักษณะใบกับเป็นใบประกอบขนนกนะ นี่พี่น้อง ใบประกอบแบบขนนก นี่ ชัดเจนที่สุดก็คือนี่ ออกสลับแบบนี้พี่น้องหน้าใบมันนะครับ ใบ ปลายใบแหลมนะครับโค่นใบสอบ เป็นใบประกอบแบบขนนกนะครับเรียงเรียงสลับ ซ้ายขวานี่อันหนึ่งกับนี่อันหนึ่งพี่น้อง นะครับ เรียงไปกับเพื่อนเต็มเลยพี่น้องพี่ นี่ก็แมน แต่ว่าเป็นเครือบ่ท่านบ่ท่านใหญ่ปานใดพี่น้องเป็นเครือที่ นี่โค่นเก่าของเจ้าอยู่นี่ เป็นเขี้ยบ่ทันใหญ่แต่ว่าถ้า มีหมากมีผลบ้าวกะโป๋ว่าที่เอาไปปลูกไปอยู่ในทีของบ้าวกะโป๋อยู่ตรงนี้มันทีทีผู้อื่นเพิ่นนะครับ <coughs> ไปเบิ่งทางพี่พี่น้อง หาภาพให้พี่น้องเบิ่งชัดเจนว่าอันใด นี่นี่นี่ ยอดสามารถกินได้เลยพี่น้องนี่ยอดเรา ยอดอ่อนนี่ นะครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง ผลเป็นแบนๆผลของเถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นแบนๆได้พี่น้องได้ยังไงอย่างหนึ่งบ้าวกะโป๋ที่ ขึ้นรูปให้เบิ่ง นะครับ นี่เถาแบนคล้าย คล้ายๆกฐินก็ว่าบ่ มีความใหญ่ความกลมกว่ากฐินพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องเถาของเรา ที่เป็นหลัก เป็นลายจุดนะครับมีลายจุด นี่คือใบของเถาวัลย์เปรียง หาเถาให้พี่น้องเบิ่งบ้านใดอยู่ <laughs> นะครับผม ดอกเราเป็นฝักนะพี่น้องดอกไอ้ดอกเป็น ดอกเป็นช่อนะครับออกดอกออกดอกเป็นช่อสีขาว นะครับชอบเกิดอยู่ในทุกทีนะครับตามป่าตามป่าโขกป่าท่ามตามข้างทางตามหยัง เจริญเติบโตได้ดีอยู่ในทุกสถานที่นะพี่น้องเนาะ เจริญเติบโตได้ทุกที่นะครับสรรพคุณทางยานะครับเถาวัลย์เปรียงนี่มีสรรพคุณทางยาหลากหลายเลยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์ เถาวัลย์เปรียงทั้งแคปซูลทั้งผลิตภัณฑ์แบบชาชงดื่ม นะครับ มีผลิตภัณฑ์หลายชนิดพี่น้องที่ เอาเถาวัลย์เปรียงไป เป็นสารสกัดในรูปของแคปซูลในรูปของชาชงดื่ม นะครับ สรรพคุณทางยานะครับแก้ปวดเมื่อยนะพี่น้องเด้อแก้ปวดเมื่อยแก้เข่าเสื่อม นะครับ กระตุ้น ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ รักษาอาการตกขาว นะครับของสุภาพสตรีนะครับขับรถขับโลหิตเสียของสุภาพสตรีหลังคลอด นะครับ การนำไปใส่ก็คือการ เอาเถาของเราเนี่ยไปซ้อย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 แล้วไปขัวไฟนะพี่น้องเนาะ ไปชงดื่ม แก้ปวดเมื่อยถ่ายเส้นเอ็นถ่ายเส้นเอ็นเส้นเอ็นคอขับปัสสาวะบำรุงร่างกายทำให้เส้นเอ็นหย่อนครับ เสริมระบบทำงานของเส้นเอ็นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รักษาสิวฝ้าของสตรีนะครับรากของเรามีรสเฟื่อนเมาด้วยพี่น้องขับปัสสาวะ นี่คือคุณสมบัติหรือสรรพคุณทางยาของเถาวัลย์เปรียง พี่น้อง เราเกิดหลายอยู่แต่ว่าหังว่าท่านเครือใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็แม่นแม่น ว่าท่านมีว่าท่านเครือใหญ่พอใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็ตัดถิ่มบางทีนะ หายากสำเร็จครับในเขตบ้านบ้าวกระโปนี่ เป็นเรื่องเป็นเรื่องบ่ง่ายเลยที่ที่พ้อเครือใหญ่ๆเพราะว่าบ้าวกระโปบ่ได้เดินทางออกนอกพื้นที่เพื่อที่ไปถ่ายถ้ำนะครับ นี่คือเถาวัลย์เปรียงพี่น้อง นี่ลักษณะใบนะครับเบื้องใบ สรรพคุณทางยาของเราก็เอาเถาของเราเถาที่ใหญ่ๆนะครับมาซอยซอยซอย ตากแห้งนะครับสรรพคุณทางยาก็แก้ปวดเมื่อยพี่น้องแก้ข้อเสื่อม กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับรักษาอาการตกขาวของสุภาพสตรี ขับโลหิตเสีย ของสตรีหลังคลอดนะครับ หรือเราจะเอาไป ขั่วนะครับซอยเป็นซอยเถาเราเป็นชิ้นเล็กๆก็ไปขั่วไฟนะครับหรือก็ชงที่ ชงน้ำร้อน เป็นชาชงดื่มนะครับ ช่วยในการทายเส้นเอ็นเส้นขอดขับปัสสาวะบำรุงกำลังทำให้เส้นเอ็นหย่อนนะครับเสริมระบบ การทำงานของเส้นเอ็นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับรักษาสิวฝ้าของสุภาพสตรีนะครับรากลดมีอาการลดเบื่อนเมานะครับขับปัสสาวะนะครับ นี่คือคุณสมบัติของเถาวัลย์เปรียงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละครับผม ก่อนจากนะครับ ให้กำลังใจกะโป๋ Channel นะครับในการบุกป่าฝ่าดง <laughs> เพื่อหาพืชสมุนไพรหายากนะครับมานำเสนอต่อพี่ต่อน้อง โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพราะว่า ท่านยังสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นสาระในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะครับ อำลาพาจากกันได้ด้วย ภาพของใบเถาวัลย์เปรียงพี่น้องผม บ่าวกระโปพร้อมทีมงานกระโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม